ในที่สุด
เป็นไรอ่ะ
กู กู้บ้านผ่านแล้วแม่
กู้บ้านผ่าน
มาแล้ว
ปะ
ไปไหนแม่
กู้บ้านผ่านแล้ว ก็ต้องซื้อของแต่งบ้านสิ อันนี้เลยโต๊ะที่มีทุกบ้าน บ้านเพื่อนแม่เขามีกันทุกคนเลยนะ
เฮ้ย
นี่เลยสุดคลาสสิกเข้าถึง signature
ฮะ
อันสุดท้ายไม้สักแท้สวยงามเหนือกาลเวลา
แม่
ทำไมอ่ะ แม่ยังไม่ได้ซื้อของแต่งบ้านเลย
โอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย
dooDeco มาช่วยแล้วครับ
ใครอ่ะ
ทีมงาน dooDeco ครับ
ใครนะ
dooDeco บริการออกแบบตกแต่งภายในแบบครบวงจร เรามีดีไซเนอร์ และทีมช่างคุณภาพ พร้อมเนรมิตบ้านในฝันให้คุณได้อย่างลงตัว
โห เยอะ ถ้าครบวงจรขนาดเนี้ย แพงชัวร์
ไม่แพงครับ เราดูแลอย่างจริงใจ งบไม่บานปลายแน่นอน
ฮัลโหล สมรว่าไง ฮะ บ้านลูกแกโดนผู้รับเหมาทิ้งงานเหรอ
ฮะผู้รับเหมาเทงาน
ทางเราไม่ทิ้งงานแน่นอนครับ เพราะเรามี project manager และดีไซเนอร์ช่วยดูแล ผลงานจริงจาก dooDeco มากกว่า สองพัน โปรเจกต์ ดูแลเอาใจใส่ทุกขั้นตอน ติดตั้งจริง ไม่ทิ้งงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันงาน หนึ่ง ปีเต็ม และเรายังมีดีไซเนอร์ส่วนตัว ลูกค้าจะได้บ้านที่สวยและตรงใจอย่างแน่นอน นี่ก็ไม้ นี่ก็ไม้ นี่ก็ไม้เหมือนกันครับคุณแม่ แต่ปรับให้ดู modern ขึ้น ถูกใจคุณแม่ โดนใจคุณลูก พร้อมอยู่ได้เลยครับ รับประกันงานถึง หนึ่ง ปีเต็ม
โอ้โห หนึ่งปีเต็ม
ใช่เยอะไหมครับ
จริงเหรอ
ให้dooDecoดูแลคุณ